เขาไม่ด่าพี่หมาแม่มอหาได้ไม่ด่าาแม่หหยุดเได้ตายดูแย่เหรอมันหายกันเดี๋ยวกางเงกันนะ ไม่สนใจเว้ยบอกว่าเมื่อกี Hungary> ้ม mm uh uh ันเมื uh ่อกี้เหตุเขาไม่เไดยนะครก็หาเหตุเลยต้นตีเขาสวยโอ้ตะไคร้ตะเคยเปิ้นจะกินตัวกันน่นะมดบนเรือแต่ว่าไปไปกลับบ้านให้เครื่องมันไปกวาดไปลากไปตัมเป็ดบอกว่ากลับกลับกลับ